สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประกาศิต จิรประภานะครับ เป็นเลขานุการ ในโครงการแพทย์อาสานะครับ ในวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาจัดโครงการหน่วยแพทย์อาสาถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อัมพร อัมพโล สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกที่วัดสังฆทานแห่งนี้นะครับ ซึ่งในครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ แพทยสภา สถาบันพระปกเกล้า โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า และคณะนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูง ปธพรุ่นที่ สิบเอ็ด และคณะนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้นำทางการแพทย์รุ่นที่สอง โดยมีวัตถุประสงค์จัดโครงการดังนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สอง เพื่อถวายการตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์เป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนา สาม เพื่อลดปัญหาการเข้าถึงในระดับทุติยภูมิและตติยภูมิในพื้นที่ใกล้เคียงจุดออกหน่วย สี่ เพื่อกระตุ้นให้ภิกษุสงฆ์ตื่นตัว ตระหนักต่อการดูแลสุขภาพตนเอง และทราบปัจจัยเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดภาวะเจ็บป่วยในอนาคตของตนเอง นำไปสู่การปรับเปลี่ยนหลีกเลี่ยงและพฤติกรรมเสี่ยง ห้า เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ในการให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชน และ หก เพื่อสร้างจิตอาสาให้แก่บุคลากรในระบบสาธารณสุขของไทย ในการบริการทางด้านสุขภาพกับประชาชน การจัดโครงการในครั้งนี้เป็นการตรวจสุขภาพที่อำนวยความสะดวกให้แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรตลอดจนเสนอแนวทางในการเฝ้าระวังและป้องกันการเจ็บป่วย ที่เกิดจากการฉันภัตตาหารส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายและอีกหลายๆปัจจัยที่เป็นต้นเหตุให้เกิดโรคต่างๆขึ้น การตรวจรักษาระดมแพทย์พยาบาลและบุคลากรจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนจัดคลินิกเฉพาะทางจำนวน แปด คลินิกเพื่อบริการให้แก่ภิกษุสงฆ์สามเณรกว่า สามร้อย ราย
ในฐานะตัวแทนรุ่นปนพสองนะคะ วันนี้ก็จะเห็นความร่วมมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆปนพสองแล้วก็พี่ๆในรุ่นอื่นด้วยนะคะ ก็วันนี้จะเห็นว่าทุกคนมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส มีรอยยิ้มเปื้อนในใบหน้าทุกคนนะคะ แล้วก็เห็นว่าอิ่มหนำสำราญด้วยก็จะต้องขอขอบคุณทุกหน่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยอู่ข้าวอู่น้ำหรือว่าผู้ที่ดูแลในทุก station นะคะ ก็ขอให้ได้รับบุญไปด้วยด้วยกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคราวหน้านะคะ
ในฐานะ non-med อะค่ะก็ช่วยในพวกการประสานงานการเหมือนแบบทำเป็น training ให้กับพี่ๆที่เหมือนอาจจะไม่ได้สะดวกมาคือจะมีการทำเหมือนคู่มือการใช้โปรแกรมหรือว่าการอธิบาย flow ต่างๆ ที่แบบทั้งหมดแผนที่ทั้งหมดจะต้องเดินไปจุดไหนส่งต่อจุดไหนแต่ละจุดทำอะไรบ้าง งานหน้าค่ะเราจะไปที่จังหวัดสุพรรณก็คิดว่าจะถอดบทเรียนจากงานครั้งนี้แหละค่ะว่ามันมีอะไรที่ดีแล้วเราก็ทำต่ออะไรที่ไม่ดีแล้วก็จะเอามาปรับปรุงประสานงานกับพวกพวกรุ่นพี่แล้วก็รุ่นตัวเองเนี่ยแหละค่ะก็จะช่วยช่วยกันให้มันดีขึ้นค่ะ
ความรู้สึกนะครับสำหรับการจัดงานในวันนี้เนี่ยมีประโยชน์กับพระภิกษุสงฆ์เป็นอย่างมาก และสิ่งที่น่าดีใจคือได้รับความร่วมมือทั้งรัฐและเอกชน และก็ในเครือของเกษมราษฎร์ก็มาช่วยกันเยอะมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่พวกผมเนี่ยได้มามีส่วนร่วมอย่างจริงจังในการที่ช่วยพี่ๆทุกคนนะครับในการเตรียมและจัดงาน
โอเคนะครับแล้วก็เราได้รับความร่วมมือจากพี่ๆนะครับมาช่วยกันทำงานนี้จนประสบความสำเร็จเหมือนในวันนี้ครับ
ครับ
แล้วพวกเราก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปที่สุพรรณครับผม
ครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ว่าเรามีการรันคิวในส่วนของระบบดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนของปธสิบเอ็ดขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะเพราะว่าพระเราเนี่ยบางทีก็มันจะไปตรวจไปอะไรมันก็ไม่สะดวกนะ มันถ้ามีบริการอย่างเงี้ยมันมันก็ได้ประโยชน์บางที บางอย่างบางเรื่องเงี้ยโอ้โหเราไม่ได้ตรวจมานานเราก็อยากจะรู้นะเพื่อว่าเราก็ต้องพยายาม ปกป้องตัวเองให้สุขภาพเราในนี้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นโครงการเนี้ยอยากให้มีตลอดไปเลยมีประโยชน์มากๆเลยโยม ในผลบุญอันนี้นะที่ บรรดาหมอหมอทั้งหลายที่ได้ร่วมกันทำบุญมาเนี่ยก็ขอให้ ผลบุญอันนี้สะท้อนกลับไปหาพวกหมอหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกทุกท่านนะให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว สาธุ
กับผมขอขอบพระคุณพี่ๆแพทย์อาสาเจ้าหน้าที่ทุกท่านและหน่วยงานทุกท่านในครั้งนี้ที่ทำให้การจัดงานได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอบพระคุณครับ